บางแสนเปิดแล้วทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวบางแสนกันนะครับบางแสนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเลยนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะขับรถแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเองนะครับเราสามารถขึ้นทางด่วนจากกรุงเทพแล้วก็ไปลงที่บางแสนได้เลยใช้เวลาแป๊บเดียวหาดบางแสนนะเขาทำใหม่หมดเลยนะครับเขามีต้นมะพร้าวที่สวยแล้วก็มีหาดที่แบบจัดระเบียบดีมากครับแล้วก็เราสามารถเอาสเก็ตเอาจักรยานไปปั่นริมหาดได้นะมีถนนแบบให้ปั่นอย่างดีเลยนะที่หาดเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยครับอาหารทะเลอาหารอะไรต่างๆที่แบบเขามาขายนะครับแล้วเราก็สามารถไปนั่งกินซื้อสั่งมานั่งกินได้บางแสนนะครับชลบุรีเปิดแล้วนะครับเรามาเที่ยวได้เลยนะครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวบางแสนกันนะคะ เรามากับพี่ลุง
นี่
แล้วก็มากับน้องลีน่า
รีน่า
ค่ะ จากที่เราไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันเรารู้สึกดีดามากเลยที่ได้
ไม่ใช่หลายวันนะ
หลายหลายเดือนรู้สึก
หลายเดือน
happy มากตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วคือแบบร่างกายฉันต้องได้ถ่ายรูปสวยๆกับทะเลแล้วก็เลยมาที่บางแสนเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าบางแสนบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้ตามไปดูกันเลยนะคะ ตรงจอดรถก็จะมีป้ายโป๊ยเซียนในตำนานนี่ <laughs> โป๊ยเซียน จะบอกว่าจอดที่ไหนจอดตรงโป๊ยเซียนนี่คือด่ากันตายทะเลาะกันแน่เลย <laughs> หาไม่เจอโป๊ยเซียนเป็นเหตุนะคะเนี่ย นี่นะคะโป๊ยเซียนโอ้ไม่ใช่นี่ค่ะบรรยากาศ <laughs> ไม่ใช่โป๊ยเซียน
นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วบางแสนรู้สึกดีมากเลยได้ออกจากบ้านนะคะทุกคนแล้วก็มาบางแสนกันนะเดี๋ยวพามาดูว่าบางแสนบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะเราเที่ยวแบบ New Normal นะคะใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์มาด้วยเฮ้ยบรรยากาศดีมากเลยเนาะลีน่าแบบหาดสะอาดมากเลยเนี่ยไม่ได้เจอ
คนน้อยมาก
ไม่เจอบางแสนประมาณสองเดือนแล้วนะคะที่เราไม่ได้ออกจากบ้านนะคะมาทะเลก็นั่งชิลๆริมทะเลมานั่งโง่ๆหรือว่านั่งฉลาดก็ได้นะ
นั่งโง่หรือนั่งฉลาดเลย
เสือพอนั่งไหมพี่พอนะ
นี่เดี๋ยวผมเอามาโปผมอีก
ครับผม นั่งหน้ามึนอยู่ข้างทะเลกันเนี่ย
แผนกปูเสือ
นี่มีเรามาเพื่อสิ่งนี้เลยเหรอเนี่ย
หน้าที่ปูเสือเขาปูไปอู้ให้ดูท้องฟ้าสวยมากเลยนี่ห่วงยางไหมห่วงยางยังมีรูห่วงยัวเราเองเอ้ย
เราเอง
เดี๋ยวเรามาดูอาหารนะคะเมนูอาหารแล้วก็ราคานะคะอันนี้ก็จะมีแบบข้าวผัดมีต้มยำนะคะนี่ต้มยำทะเลหม้อไฟสองร้อยบาทนะคะนี่ มีอาหารแบบทะเลซีฟู้ดหมึกย่างก็มีค่ะทุกคนหมึกย่าง หมึกย่างครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็มีกุ้งสดครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบชุดเด่นมากเลยนะคะมาทะเลใครสนใจชุดนี้สั่งได้นะคะมีขายค่ะทักมาที่เพจได้เลยนะคะนี่ให้ดูให้ดูให้ดูนะคะ
ผิวผิวเหมาะกับการมาทะเลมากค่ะ
ผิวมากเออ ขอการมาทะเลมากเลยนะคะนี่ดาวขายเองนะคะใส่เองขายเองค่ะใครได้ไปนี่บอกเลยใส่ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะนี่ให้ดูทะเลไปพร้อมๆกันนะคะนี่สวยกว่าทะเลก็ดาวนี่ไงเอ้ย
ขอคน confirm หน่อยค่ะ
ใครเห็นด้วยกดหัวใจให้หน่อยนะคะ หรือว่าเห็นด้วยกดหนึ่งเลยนะคะ
เหมือนกำลังอะไร
เมื่อกี้ลีน่าพูดอะไรนะ
วันนี้หนูจะลดความอ้วนแล้วนะคะ
<laughs> วันนี้หนูจะลดความอ้วนเลยนะ
วันนี้วันนี้
วันนี้เจอกันสองเดือนก็จะพูดคำเดิมๆขอ
ก็คือบอกจะลดตั้งแต่ต้นปี
เออ
ตอนนี้ก็คืออ้วนขึ้นแล้ว
อุ้ยไม่เป็นไรหุ่นแบบนี้น่ารัก เออเรา
ใครบอกว่าน่ารักกดหนึ่งค่ะ วันนี้
เอ้ยไม่น่ารักก็กดหนึ่งนะ <laughs> น่ารักก็กดหนึ่งไม่น่ารักก็กด
เพราะทำไมมีหนึ่งขึ้นรัวๆๆเลยอะ
สาวๆมาเที่ยวทะเลต้องมีชุดสวยๆนี่นะคะ ชุดสวยๆแบบนี้
นี่แบบผิวมาก
เออใส่แล้วเอวเล็กมากเลยหุ่นดีมากเลยนะคะ สนใจสั่งซื้อทักที่เพจได้เลยนะคะ ดาวมีขายบอกเลยว่า
มีมีกี่สีคะ
มีมีหลายสีทักมาก่อนนะคะ ใส่แล้วสวยเนี่ยดูนางแบบก็
อ่ะดูนางแบบเออใส่แล้วเอลเอสป่ะ
อืม อ่าใส่แล้ว แอล เอส
สวยอะยังได้อะ
เออเนี่ย เราพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ แต่เที่ยวก็ต้องมีชุดสวยๆนะคะ ทุกคน
ใช่ค่ะ
สรุปคือเรามีขาย
สรุป สรุปคือเรามีชุดแบบนี้ขายนะคะนี่นี่มาแล้วนะคะยำยำรวมใช่ไหมลีน่า
ใช่ค่ะ
ยำรวมกุ้งใหญ่มากเนี่ยค่ะให้ดูนี่ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใช้คนละครึ่งได้นะคะ
คนละครึ่งกับลีน่า
คนละครึ่งกับดิวนะไอ้ไม่ใช่ โครงการรัฐคนละครึ่ง
อ๋อ
บรรยากาศริมทะเลเราต้องมากินยำใช่ไหม
ยำอะไร
ยำอะไร
ยำมียำมียำมียำ
ยำ
อันนี้คือรั่วจริงๆนะครับ นี่นะครับนั่งกินข้าวอยู่ริมทะเลเป็นไงอร่อยไหมลีน่า
อร่อยข้าวผัดอร่อยมากเลยร้าน
ลีน่าเป็นคนเดียวที่ยังไม่ลุกจากตรงนี้นะ
ร้านร้านนี้นะคะ อาหารอร่อยพิกัดร้านนี้เลยเออตรงอันนี้เขารับคนละครึ่งด้วยตรงปลายเปอร์เซียน
เออ ป้ายมีเป็นร้อย นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่บรรยากาศอย่างนี้เลย
เขาเล่นน้ำกันเด็กๆเล่นน้ำน่ารักเนาะ
อืมตรงนี้ก็จะเป็นห่วงยางนะครับเช่าได้นะราคาเท่าไหร่นะล่ะห่วงยางสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเองสี่สิบบาท
เล่นได้ตั้งแต่มายันกลับเลย
<laughs> เล่นได้ทั้งวันนะสรุปง่ายๆเล่นได้ทั้งวัน
ร้านนี้รับคนละครึ่งแล้วก็อาหารอ่ะ
อืม
อร่อยเนี่ยร้านนี้เนี่ยป้ายเหลืองๆเนี่ย
อืม ไฟเหลือง
ป้ายเหลืองๆค่ะทุกคน
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะข้าวผัดอร่อยมาก
ขอบอกเลยนะครับว่าหาดบางแสนเนี่ยเขาปรับปรุงใหม่ได้แบบสวยงามมากๆนะครับเป็นหาดบางแสนโฉมใหม่ที่แบบบรรยากาศดีสะอาดมากนะครับคือผิดหูผิดตาจากเมื่อก่อนมากๆเลยนะภูมิทัศน์ต่างๆที่แบบดีมากเลยครับลานจอดรถต่างๆก็สะดวกใครเคยมาหาดบางแสนแล้วกินอะไรแบบอร่อยอร่อยแนะนำร้านหน่อยนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะหรือว่าใครมาแล้วชอบกิจกรรมไหนที่แบบรู้สึกว่าชอบที่สุดในบางแสนเวลามาบางแสนนะคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวนะครับบางแสนนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเดินทางไม่ไกลครับขับรถจากกรุงเทพแค่หนึ่งชั่วโมงเองนะสำหรับใครจะมานะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนอาจจะเยอะหน่อยนะถ้าวันธรรมดาเนี่ยคนจะน้อยครับแล้วก็วันอังคารนะครับเป็นช่วงที่แบบหาดเนี่ยจะไม่มีเตียงผ้าใบจะไม่มีร่มอยู่ที่ริมหาดเลยนะครับเขาจะเคลียร์ออกหมดเลยวันอังคารนะครับใครอยากมาเจอหาดสวยๆเนี่ยแนะนำวันอังคารเลยครับ
ขายพวงกุญแจพวงเท่าไหร่คะ
ให้ยี่สิบบาท
พวงละยี่สิบบาทหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ็ม
ฮะ
ชื่อเอ็ม
ชื่อเอม น้องเอมอยู่ชั้นไหนนะคะชั้นบนหรือชั้นล่าง
นี่นะ
สอง
อยู่ชั้นปสองอันนี้ไม่ต้องทอนนะ
ค่ะ
มันพอดีไหมเหรอ
พี่ให้ พี่ให้ติ๊บ
สวัสดี
มันพอดี ช่วยน้องซื้อตุ๊กตา ยี่สิบ บาท น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นริมหาดนะคะนี่ เรามากับน้องคนสวยของเรา
ลีน่าคนเดิม
ลีน่าคนเดิมเพิ่มเติมคือสวยกว่าเดิม
คน กินอะไรดีเย็นนี้
กินอะไรอยากกินหมูกระทะ ตรงนู้นน่ะเห็นไหม ตรงนู้นหนุนสุดชายหาดก็จะเป็นแบบเตียงผ้าใบที่เขานั่งเออริมริมชายหาดนะคะเป็นเตียงผ้าใบนี่คลื่นเริ่มมาแล้วนะคะถ้าใครเหนื่อยให้มาทะเลเพราะทะเลจะบอกให้เรา
อ่า เพราะว่า สู้สู
สู้สู้
้
ฟังเสียงทะเล ดีมากเลยเนาะลีน่าเนาะคุ้มค่ามากเลยได้ออกจากบ้านแล้วมาเจอแบบนี้นี่ลีน่าโชว์ว่ายน้ำสิ
เฮ้ยมีปลาด้วยอ่ะ
ปลาอะไรปรากฏว่าเป็นคนสวย
เอ้ ยคนสวยอยู่ตรงไหน
เอ้ยอยู่ตรงนี้ เห็นด้วยถ้าเห็นด้วยก็พิมพ์ว่าเห็นด้วยนะคะถ้าไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ว่าเห็นด้วย <laughs> มี banana boat ด้วยเนี่ยถ้าใครมาบางแสนก็มี banana boat ให้เล่นนะ นี่ นู่น banana boat ที่แปลว่าเรือกล้วยใช่ไหม
อ่าใช่เรือกล้วย
ใช่เรือกล้วย banana boat เรือกล้วยลมเย็นสบายมากเลย
อุ้ยชุดสวยจังเลยอะซื้อที่ไหนคะ
ชุดนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจได้เลยนะคะดาวขายเองใส่เองรีวิวเองค่ะนี่
อืม
ใส่แล้วถ่ายรูปสวยตอนเย็นเขามาปั่นจักรยานกันเนี่ย
เนี่ย
นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็มาเดินเล่นนะคะนี่ ตรงนี้ก็คือมุมสำหรับปั่นจักรยานหรือว่ามาวิ่งเล่นออกกำลังกายได้นะคะใครมาเที่ยวบางแสนหาร้านอาหารอร่อยๆนะเรากินไปแล้วเมื่อกี้ confirm ว่าอร่อย
อร่อยจริง
เรากินยำแล้วก็ข้าวผัดอร่อยมากเลยค่ะทุกคนนี่ชื่อร้านว่าน้องการ์ตูนนี่ใช่ไหมน้องการ์ตูนใช่ไหมคะ
นี่นางการ์ตูน
ทักทายหน่อยเร็วน้องการ์ตูน
นางการ์ตูน
น่ารักมากเลยนะคะนี่อยู่ตรงป้ายป้ายที่แปด
นี่ นี่นะคะ
YouTube?
Yes
Yes.
YouTube?
we are blogger blogger in Thailand.
Ah, me too.
Me too. Wow.
Yeah.
What's your channel?
อ๋อ นี่
อ๋อ ซี บี Media
C B Media.
อ่ะ
นี่นะคะนี่ก็คือเพจ
นี่
YouTube YouTube ชื่อว่าซี
ซี บี
บี Media
C B Media.
Media
นี่สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะคะ
กดไลค์กด subscribe ได
กดไลค์กด
้
<laughs> There you go.
subscribe ได้นะคะ โอเค
What is your channel?
อ่า Trip Thailand Facebook
Oh, oh, just Facebook? Oh, Trip T H.
Facebook my my channel T C S Trip.
Yes.
I follow you.
Oh, thank you.
I follow you. I know you. <laughs> That's so funny. I know you guys. I follow you on Facebook for a long time.
Oh, thank you, thank you.
Yeah, that's so funny. I follow you on Facebook, F C. Yeah.
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย สามารถเข้าไปกด subscribe
Subscribe นะคะ ซี บี Media
ซี บี มีเดียได้นะคะ น่ารัก
เป็นไงบางแสน
บางแสนดีมาก บรรยากาศดีมากเลย ไม่ผิดหวังที่ออกจากบ้านมาเนาะนี่นะ
สองเดือนกว่าจะได้ออกมา
สองสองเดือนออกที
คุ้มมากเราเลยคุ้มมาก ตอนนี้เราอยู่ที่เขาสามมุกแล้วนะคะนี่ บรรยากาศดีเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะคะ ขับรถมาจากหาดบางแสนไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปนี่พามาดูค่ะทุกคน นี่ บรรยากาศดีมากวันนี้สวยไหมได้ไหม
ได้สวยสวยได้
ได้ไหม เอ้าอย่ามาใกล้ขนาดนี้ซูมปากฉันเลยลีน่าตากล้องฉันเนี่ย
เราก็มานั่งเล่นริมเขาเรียกอะไรนะริมทะเล
เขาเป็นที่ให้นั่ง
ใช่เนี่ยครับ มันจะมีที่นั่งเหล็กที่นั่งอย่างเงี้ยครับ
สูดอากาศ
พระอาทิตย์ตก แต่ไม่เห็นพระอาทิตย์นะ
เพราะว่าเมฆมันเยอะ
เมฆมันเยอะเมฆขอบฟ้าเยอะมากเลยวันนี้
เมฆบัง
ชิลมากเลยครับ ลมเย็นสบายมาก ผมว่าการที่เราได้มาพักผ่อนมาเจอธรรมชาติ มาเจอลมทะเลแค่เนี้ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะทำให้เราแบบรีชาร์จพลังและมีความสุขได้มากขึ้น อย่างเราเนี่ยสองเดือนแล้วที่ไม่ได้ออกจากบ้าน คือการได้ออกมาจากบ้านมาเสพธรรมชาติมารับลมทะเลมาดูวิวมาอะไรต่างๆเนี่ยแค่เนี้ยผมว่าชีวิตมันก็มีความสุขมากๆแล้วครับ ดีกว่าอยู่บ้านเยอะเลย ก็เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่สามารถมาเที่ยวได้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะบางแสนนะครับชลบุรีเปิดแล้วนะครับลองมาเที่ยวได้เลยนะครับโอเคอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับบ๊ายบาย